สวัสดีครับสวัสดีครับ ต่อจากคลิปเมื่อกี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพามาชมนะครับเป็นดอกลำโพงนะครับ ดอกลำโพงสิบแปดนิ้วนะครับแล้วก็สิบสองนิ้วนะครับสำหรับอาจารย์ท่านไหนที่ยังมองหานะครับ ก็สอบถามเข้ามาได้นะครับที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับ ตัวแรกนะครับที่ผมจะนำเสนอนะครับเป็นดอกคาเนะนะครับชนะเลิศนะครับสำหรับตัวนี้นะครับท่านที่ยังมองหาดอกคาเนะนะครับสวยๆนะครับตอนนี้เข้ามาอยู่แปดดอกนะครับเดิมๆทุกดอกนะครับน่าสวยๆนะครับสำหรับท่านที่ยังมองหานะครับก็แวะเข้ามาชมได้นะครับที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับสวยๆนะครับสำหรับตัวนี้นะครับใช้งานปกตินะครับไว้เดิมๆนะครับ มีเข้ามาอยู่แปดดอกนะครับสำหรับดอกคาเนะนะครับ สนใจก็ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ดนะครับร้านพิเนตออดิโอนะครับอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับในส่วนของอีกเบอร์หนึ่งนะครับก็ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ หก สี่ นะครับฝากอาจารย์ทุกท่านไว้ด้วยแล้วกันนะครับตัวนี้คาเนะนะครับดำเหลืองนะครับน่าจะเป็นรุ่นโปรนะครับตัวนี้นะครับสิบสองนิ้วนะครับโครง หล่อนะครับตัวนี้นะครับ ท่านที่ยังมองหา คาเนะสิบสองนิ้วนะครับใช้งานปกตินะครับสวยๆนะครับสภาพ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ในส่วนของแหลมนะครับแหลมก็จะเป็นของคาเนะนะครับตัวนี้นะครับ สี่สิบห้า เค เอ นะครับ ขีดสองขีดยี่สิบสองนะครับคาเนะนะครับสเปคนี้เลยนะครับสำหรับแหลมนะครับเข้ามาอยู่สี่ดอกนะครับสำหรับแหลมพร้อมปากนะครับปากละสี่ร้อยบาทนะครับแล้วก็จะเป็น เอ บี แอล นะครับตัวสีดำนะครับ ตัวสีดำนะครับคอมนะครับคู่ละ ปากละสี่ร้อยบาทเหมือนกันนะครับคู่ละแปดร้อยนะครับสำหรับท่านที่ยังมองหา แหลมคาเนะนะครับตัวนี้นะครับ ก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ แล้วก็จะเป็นดอกสิบแปดนิ้วนะครับสิบแปดนิ้วของ เค เอ็น ดับเบิลยู นะครับตัวนี้นะครับตัวนี้มีอยู่สองซีรีส์นะครับสองรุ่นนะครับท่านที่ยังมองหานะครับ รุ่นแรกนะครับจะเป็นโครง สีดำนะครับโครงหล่อเหมือนกันนะครับ ในส่วนของกำลังวัตต์นะครับอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับมีเข้ามาอยู่สองตัวนะครับสำหรับซีรีส์นี้นะครับถัดมานะครับอีกซีรีส์หนึ่งนะครับจะเป็นตัว สองพัน แปดร้อย วัตต์นะครับมีเข้ามาอยู่ หกตัวนะครับหกดอกนะครับสำหรับ ดอกโครงหล่อเหมือนกันนะครับแต่คนละซีรีส์นะครับมีตัว กำลังวัตต์นะครับ หนึ่งพันหกร้อย ห้าสิบ วัตต์นะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็จะเป็น รุ่น สองพันแปดร้อย วัตต์นะครับมีอยู่หกดอกนะครับ สำหรับอาจารย์ท่านไหนที่ยังมองหานะครับ แล้วก็จะเป็น พี อาร์ Audio นะครับตัวนี้ โครงสีน้ำเงินนะครับมีอยู่คู่หนึ่งนะครับ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับสำหรับ พี อาร์ Audio นะครับฝากอาจารย์ทุกท่านไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับท่านไหนที่ยัง มองหานะครับดอกลำโพงไว้ใช้กันนะครับ แล้วก็จะเป็นดอกเอ่อ คมสันนะครับตัวนี้สิบห้านิ้วนะครับคมสันนะครับ สวยๆนะครับสำหรับท่านที่ยังมองหานะครับ ดอกละเจ็ดร้อยบาทนะครับ ดอกละเจ็ดร้อยบาทนะครับแล้วก็จะเป็นนาโนวานะครับนาโนวาแล้วก็คมสันนะครับคมสันมีอยู่คู่หนึ่งนะครับสำหรับดอกสิบห้านิ้วนะครับท่านที่ยังมองหาดอก ไว้ใช้งานกันนะครับก็สอบถามเข้ามาได้นะครับศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ดนะครับร้านพิเนตออดิโอนะครับอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นไฟพานะครับไฟพาเป็น อาร์ จี บี นะครับตัวนี้ โคมละเก้าร้อยบาทนะครับในส่วนของ อาร์ จี บี นะครับผม ฝากอาจารย์ทุกท่านไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับท่านที่ยังมองหานะครับ ดอกลำโพงนะครับแล้วก็จะเป็น ตู้เบสนะครับตัวนี้ของช่างน็อตนะครับแล้วก็แบรนด์ของร้านนะครับท่านที่ยังต้องการนะครับก็ แวะเข้ามาชมได้นะครับที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับ ในส่วนของเครื่องปั่นนะครับตัวนี้ติดจองนะครับเครื่องปั่นเบนซินนะครับสี่จังหวะนะครับติดจองนะครับสำหรับตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ ขออภัยนะครับตัวนี้ติดจองไปแล้วนะครับต้องขออภัยนะครับตัวนี้สำหรับเครื่อง ปั่นไฟนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นดอกลำโพงนะครับที่ผมได้รีวิวไปแล้วนะครับ ข้างต้นนะครับตัวนี้เป็นคลิปแรกนะครับสำหรับท่านที่ยังมองหานะครับก็สอบถามเข้ามาได้นะครับที่ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ดนะครับแล้วก็ศูนย์ แปด เจ็ดนะครับ สี่ สอง เจ็ด สี่ หก สี่นะครับเบอร์ผมเองนะครับฝากอาจารย์ทุกท่านไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ ร้านพิเนตออดิโอนะครับ ซื้อขายเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกชนิดนะครับในส่วนของตัวนี้นะครับเป็น เสียงกลางนะครับเสียงกลางนะครับตัวนี้เป็นของ Armature นะครับหน้าวาเทคนะครับสำหรับตัวนี้มีเข้ามายังพอมีให้อาจารย์ทุกท่านได้เลือกชมอยู่นะครับสำหรับเสียงกลางนะครับ ในส่วนของหน้าวาเทคนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ ใบละ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับแล้วก็จะเป็นตัวนี้นะครับอีกคู่หนึ่งนะครับเป็นซูเปอร์ไฮนะครับแรมล้วนนะครับตัวนี้ ใบละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับมีอยู่คู่หนึ่งนะครับสำหรับ ซูเปอร์ไฮนะครับสำหรับท่านที่ยังมองหานะครับไม่ว่าจะเป็นตู้แขวนนะครับแบรนด์ของร้านนะครับตัวนี้ สี่พัน ปลายๆนะครับ สี่พัน นิดๆนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ <coughs> ท่านที่ยังมองหานะครับ ตู้ หนึ่งคูณหนึ่งนะครับตู้หนึ่งคูณหนึ่งนะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของหม้อเพิ่มไฟนะครับตัวนี้ สวยๆนะครับเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับสำหรับหม้อเพิ่มไฟนะครับ ห้าสิบถึงหกสิบ แอมป์นะครับสำหรับตัวนี้นะครับแล้วก็จะเป็น rack นะครับสอบถามเข้ามาได้นะครับในส่วนของ rack อลูมิเนียมนะครับแล้วก็ rack ของ เอ็น ที เอส นะครับตัวนี้ พร้อมล้อนะครับตัวนี้ สามพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับตัวนี้นะครับในส่วนของตัวบนนะครับก็จะอยู่ที่ สามพัน บาทนะครับไม่ว่าจะเป็น rack พลาสติกมือสองนะครับก็ยัง พอมีให้อาจารย์ทุกท่านได้เลือกชมกันอยู่นะครับในส่วนของ rack พลาสติกนะครับไม่ว่าจะเป็น แปด ยู นะครับ สี่ ยู นะครับลึกความลึกนะครับแล้วแต่ขนาดนะครับสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเอ่อ step down นะครับสปอตไลท์นะครับแล้วก็เอ่อ สาย multi-core นะครับ มือสองนะครับสาย multi-core ราคาก็ตามความยาวตามขนาดนะครับสนใจตัวไหนก็แวะเข้ามาชมได้นะครับที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับก็ยังพอมีให้อาจารย์ทุกท่านได้เลือกชมกันอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็น หม้อดึงไฟนะครับหม้อดึงไฟหม้อเพิ่มไฟนะครับ ก็พอมีอยู่นะครับที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบการรีวิวนะครับแต่เพียงเท่านี้นะครับฝากอาจารย์ทุกท่านไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ power amp นะครับที่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นเครื่องปรุงนะครับแล้วก็ชุดไมค์ ทั้งไมค์ลอยและไมค์กลองนะครับ สอบถามได้นะครับชอบสินค้าตัวไหนนะครับก็สอบถามเข้ามาได้นะครับร้านพิเนตออดิโอนะครับเปิดให้บริการทุกวันนะครับสำหรับร้านพิเนตออดิโอนะครับซื้อขายเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกชนิดนะครับฝากอาจารย์ทุกท่านไว้ด้วยแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับในส่วนของช่อง YouTube ด้วยแล้วกันนะครับช่องโจ๊ก Channel นะครับแล้วก็ ในส่วนของ เฟสบุ๊ก นะครับพิเนตคำมีภักดี นะครับแล้วก็ในส่วนของเพจร้านนะครับ พิเนตออดิโอนะครับช่องทางติดต่อก็ศูนย์ เก้า ห้านะครับสอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ดนะครับแล้วก็ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ หก สี่ นะครับฝากอาจารย์ทุกท่านไว้ด้วยแล้วกันนะครับในส่วนของ ท่านที่ยังมาหา ในส่วนของเอ่อ มิกดิจิตอลนะครับก็มีนะครับตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ สี่หมื่นสองพัน บาทนะครับในส่วนของ มิกดิจิตอลนะครับ เอ แอนด์ เอช นะครับตัวนี้ Q คิว ยู สามสิบสอง นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบการรีวิวนะครับแต่เพียงเท่านี้นะครับ ติดค้างตัวไหนผมก็จะ รีวิวให้อาจารย์ทุกท่านได้รับชมอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ